เอาแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับเกม NinoKuni CrossWorlds นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับแพ็คเนาะเบื้องต้นว่าเราควรจะซื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ไม่ควรซื้ออะไรหรือว่าซื้อคุ้มหรือเปล่า ไม่ซื้อคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า OverTopup นะครับ ก็เป็นร้านเติมเกมนะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น NinoKuni CrossWorlds หรือไม่จะเป็นถังซานหรือจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี ก็มีหลากหลายเกมเกี่ยวกับเกมมือถือด้วยนะครับเอ่อ Valorant เกี่ยวกับเกม พี ซี ก็มีนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ เพจอยู่ใต้ล่าง description เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับณตอนนี้ก็เติมได้แล้วก็ก่อนที่จะเติมนะครับ อย่าลืมบอกช่องผมไปด้วยเนาะโอเคมาครับก็คือ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าแพ็คต่างๆเนี่ยแพ็คไหนนะครับ ควรจะซื้อแพ็คไหนควรจะยังไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ก็เข้าไปร้านค้านะครับ อันนี้จะเป็น patch ณปัจจุบันนะครับ patch ล่าสุดเนาะจะไม่จะไม่ใช่แพ็คที่เป็น patch อ่าตอนเปิดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็น patch ใหม่แล้วเนาะนะครับ ก็จะมีตรงนี้ที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ ส่วนของแพ็คตรงนี้แล้วก็จะเป็นแพ็คตรงนี้นะครับ นี่คือแพ็คเก่าแล้วนะ แพ็คเก่าแล้วนะครับ ที่เติมไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับ เป็นรอบรอบที่เปิดตัวแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คเก่าเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นแพ็คใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเก่าแพ็คนกเก่านะครับ อันนี้จะเป็น Kingdom ใหม่นะครับ Kingdom Pass ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเก่าแล้วนะครับ อันนี้ก็อันเก่าเหมือนกันนะครับ เติมไปแล้วเนาะ นี่ก็อันเก่านะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ที่เพิ่มมาใหม่บางส่วนเนาะนะครับ อ่ะโอเค มาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ก่อนเลยนะครับ อย่างอื่นเลยเข้ามาที่หน้าแรกใช่ไหมครับ เป็นสินค้าแนะนำใช่ไหมครับ เอ่อเขาจะแนะนำสามเอ่อสี่ห้าห้าอย่างนี้นะครับ ว่ามันควรจะต้องซื้อใช่ไหมครับสำหรับผมแล้วเนี่ย ใครที่มีงบประมาณจำกัดเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ละกันนะครับ ก็คืออันนี้เนาะ อันนี้มันเพิ่มร้อยช่องนะครับ ก็ควรจะต้องซื้อนะครับสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาท ถ้าเติมกับร้านเรานี่ก็น่าจะลดไปอีกนะครับ แล้วก็ถามว่าอันนี้ซื้อไหม อันนี้ต้องซื้อนะครับ เพราะมันเพิ่มตั้งหนึ่งร้อยช่องเนาะ แพ็กเกจอาวุธสี่ดาวนะครับ เป็นสามารถรับได้เลยนะ สามารถรับอาวุธสี่ดาวในหนึ่งรายการหนึ่งชิ้นนะครับ สามารถเลือกรับได้นะครับ ตรงนี้ผมว่าโอเคเลยเนาะ ซึ่งผมว่าจะจัดอยู่เหมือนกันสัก สองครั้งนะครับ สักสองอัน เพราะว่าผมอยากได้เป็นธนูแสงกับธนูมืดสองชิ้นนี้นะครับ เพื่อจะเอามาใส่เนาะ เพราะว่าผมไม่มีสองชิ้นนี้เลยนะครับ ยังใช้สามดาวอยู่ค่อนข้างจะดี สำหรับสายที่คนที่มีงบประมาณก็ควรจะต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อเนาะ มันไม่ได้ มันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดมีงบประมาณ อันนี้ซื้อได้นะครับ สี่ดาวเนาะ เลือกได้เลยเนาะ มาดีตรงนี้นี่แหละครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ก็คือ แพ็คสนับสนุนนะครับ สเต็ก อ่า สเต็กทอนะครับ ก็คือมันจะได้พวกใบตรงนี้เนาะ ซึ่งผมมองว่า ห้า ใบเนี่ยกับไอ้นี่อันนึงเนาะ มันก็ ไม่ได้ดีอะไรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเติมกับเรา มันก็ลดไปอีกใช่ไหม ถ้ามีงบประมาณก็ได้นะ นะครับ ซื้อได้สองรอบก็เป็น สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ซึ่งมัน สามร้อย บาทได้ สิบ อันใช่ไหม นะครับ แถมตรงนี้ด้วย แถมตรงนี้ด้วย เอามาอัพได้ก็แถมเงินด้วยนะครับ ผมว่าโอเค อันนี้ก็ซื้อได้ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อได้ไหมก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ซื้ออันนี้ก่อนนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามีงบประมาณ สาม ชิ้นนี้ซื้อได้ครับ แต่ถามว่าชิ้นไหนควรน่าซื้อที่สุดผมแนะนำชิ้นนี้นะครับ ตรงนี้เนาะคุ้มสุดนะครับ สามร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สามสิบห้า บาท นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ย ถามว่าซื้อคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าเติมกับเราเนี่ยไม่ถึง เจ็ดร้อย นะครับ ไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทแน่นอน นะครับ เอ่อ นี่เลยนะครับ คือมันได้ คุ้มก็คือ ได้ ยี่สิบ ใบดูดิ ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ ยี่สิบ เนาะ อันนี้ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบ บวกกับตรงนี้อีก สิบ ยี่สิบห้า ใบเหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้า ใบเหมือนกัน สิบสาม วันนะครับ ได้ ยี่สิบห้า ใบเนาะ อย่างละ ยี่สิบห้า โอเคเลยอะแล้วครับ แถมเพชรอีกนะครับ แถมเพชรอีกเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ซื้อก็ซื้อได้นะครับ ผมสำหรับผมผมซื้อไปแล้วเนาะ นะครับ สองเซตตรงนี้นะครับ ก็คุ้มเลยนะครับ พอมันได้พวกของได้บงได้บัฟ เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าคนที่มีงบประมาณนะครับ ถ้าไม่เลือกสามตรงนี้ไม่เลือกตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกตรงนี้อันเดียวก็คุ้มแล้วเนาะ มีสิทธิ์เปิดกาชาได้นะครับ ก็ ลุ้นได้นะครับ แล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ได้เป็นตำราเลยครับ สเต อ่า สเต สเตติก นะครับ ฟิล นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ฟรีได้อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นอาวุธใช่ไหมอ่า นี่สุ่มนะครับ สุ่มเอานะ อัตราที่มอบให้นะ นี่สุ่มเอาเนาะ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ไปดูที่แพ็กเกจนะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไร หวือหวาปาจังโกะเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ใช้ เป็นเพชรซื้อก็ไม่ได้มีอะไร น่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็จะมีหลักๆก็จะเป็นตรงนี้แหละนะครับเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนาะ ตรงนี้น่าสนใจมากโดยเฉพาะตรงนี้นะครับสามสิบห้าบาทนะครับเพิ่ม เอ่อ ร้อยช่องเนาะแล้วก็พวกตรงนี้นะครับมันจะดี นะครับ สายเติมก็ใช้เลยเหมาะเลยนะครับสายเติม นะครับสายเติมน่าจะชอบสายฟรีก็ ผมว่า ไม่น่าจะมีคนเล่นสายฟรีอยู่นะแต่อาจจะมีแหละแต่ว่าน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ สามสิบห้าบาทก็ผมว่าก็ถือว่าสายฟรีนะ นะครับก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะครับสามสิบห้าบาทเนาะเราก็มีอะไรที่อยากได้อีกไหมสำหรับสามสิบห้าบาทมันก็ไม่มีแล้วอะเนาะอันนี้ก็มาแนะนำเฉพาะแบบเอาให้เอาให้มันคุ้มที่สุดอะถ้าถ้าถ้าจะเติมครั้งหนึ่งอะเนาะก็เป็นแพ็คนี้นั่นแหละครับคุ้มที่สุดแล้วนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทถ้าเติมเองถ้าเติมกับเราก็ไม่ถึงแน่นอน นะครับแล้วก็ผมผมก็จะเติมตรงนี้นะครับสามสิบห้ากับอีกหกร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คงจะซื้อสองแพ็คนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะซื้ออย่างละสองซื้อหมดเลยนะเหมาหมดเลยตรงนี้ตรงนี้แต่อันเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นมาราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ซึ่งมันไม่สูสิผมว่ามันมันมันไม่ได้เพิ่มอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วที่จะต้องซื้อนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่จะต้องซื้อไม่มีอะไรแล้วสำหรับแพทนี้นะครับก็ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีตรง นี้นะครับก็คืออีเวนต์เนาะก็แถมให้อีกหน่อยแล้วกันควรทำให้ครบนะครับอีเวนต์เนาะ โอเคแล้วก็มี ส่วนของ ตรงนี้นะครับร้านค้านะ ก็มันก็จะมี ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นแพ็คเป็นแพ็คของเก่าแล้วนะครับก็สามารถซื้อได้นะก็ คุ้มสำหรับผมผมว่าคุ้มนะครับก็คือหกสิบเก้าบาทเนาะ มันได้ห้าใบนะครับก็สุ่มสุ่มได้เนาะ ราคาหลักร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกันตัวนี้ก็คุ้มไหมก็โอเคแหละนะครับในระดับหนึ่ง ครับก็คือแพ็คแนะนำนั่นแหละก็คือแพ็คนี้แหละนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับซื้ออย่างไรให้คุ้มนะครับก็พวกนี้เนาะอันนี้ก็คุ้มนะอันนี้ก็คุ้มนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเป็นพันเลยนะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตีหมายความว่าตอนเปิดเปิดผนึกนะมันจะไปปลดในหนังสือนะ ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็คงไม่ได้แนะนำเพราะว่ามันเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างเยอะมาก นะครับเป็นหลักพันเลยเนาะสามพันได้นะครับแต่ว่าเติมเติมกับผมก็ไม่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 แพงนะครับไม่ถึงไม่ถึง สามพัน แน่นอน ตรงนี้ก็ผมซื้อจักรยานไปนะครับก็โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็หลักๆแล้วก็คืออันนี้นี่แหละครับ ผมซื้ออันนี้สี่ตัวละครนะฮะ สี่ตัวเนาะมันจะได้ทุกแพ็คเลยนะครับ โอเคแพ็คนี้ไม่กี่บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะเพราะว่า ก็อยากทำคอนเทนต์ต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ NinoKuni CrossWorlds นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย